บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะจัดพิธีบวงสรวงและอัญเชิญพระครุฑพ่าขึ้นประดิษฐานบนอาคารสำนักงานใหญ่ในวาระครบรอบ 90 ปีของการก่อตั้งบริษัทประกันวินาศภัยของคนไทยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดค่ะเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2565 เวลา 16:09 น.ณ บริเวณอาคารสำนักงานใหญ่เมืองไทยประกันภัยถนนรัชดาภิเษกคุณโพธิพงษ์ล่ำซำนะคะประธานกรรมการบริษัทเป็นประธานในพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงเพื่ออัญเชิญพระครุฑพ่าขึ้นประดิษฐานเหนืออาคารที่ทำการโดยมีคุณนวลพันธ์ล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารพร้อมด้วยคณะกรรมการบริษัทคณะผู้บริหารและพนักงานเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตราตั้งแก่บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนให้เป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติสืบไปตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน 2565 โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ถือเป็นสิริมงคลเกียรติยศและความภาคภูมิใจของบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งผู้บริหารและพนักงานที่ได้ร่วมทำงานกันมาตลอดระยะเวลา 90 ปีและยังเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงานเพื่อความเจริญก้าวหน้าขององค์กรพร้อมปณิธานยึดมั่นในความดีความรับผิดชอบต่อสังคมและถือหลักธรรมาภิบาลในการขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตเคียงคู่สังคมอย่างยั่งยืนพระครุฑพ่าซึ่งประดิษฐานบนอาคารสำนักงานใหญ่นั้นมีขนาดกว้าง 2.85 เมตร สูง 2.5 เมตรอีกทั้งหลังจากนี้นะคะก็จะยังมีการอัญเชิญพระครุฑพ่าขึ้นประดิษฐานบนอาคารสำนักงานที่สาขาย่อยอีก 21 แห่งทั่วประเทศด้วยค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมวราวิทย์ คุณนลินทร์ลาไป